ครับสวัสดีครับ พี่น้อง FC สุขุสุคนเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับผู้บ่าวต๊ำอิดกสิมา แนะนำ การติดลูกแหนะครับติดลูกแห3เส้น5 12ศอกนะครับ ติดลูกแห3เส้น5 12ศอก12ศอกกับ9ศอกนี่สิติดบ่คือกันนะครับ9ศอกนี่สิติดลูกหลายนะครับ12ศอกนี่สิติดลูกน้อยเป็นหยังคือติดบ่คือกันนะครับ แห12ศอก เนื้อมันหลายนะครับเนื้อมันสิอยู่ที่988ตานะครับนับรอบตานะครับ988ตานับจาก1นี่2 3 4 5 6 7 8 9 10จนว่ารอบนะครับทั้งเบิดผมคำนวณออกมาแล้วมันสิอยู่ที่988ตา ซึ่งติดลูกต้อง นอน3นะครับ ติดลูกต้องนอน3นะครับติดลูก แห12ศอกนอน3นะครับมันสิได้น้ำหนักอยู่ที่5โลนะครับ แห12ศอกน้ำหนักอยู่ที่5โล น้อยๆนะครับ5โลขีดหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับ5โลขีด5โล2นะครับ เพราะว่า ลูกแหแต่ละร้านแต่ละ หม่องผลิตสิบ่คือกันนะครับ ลูกแหผมสิใส่เบอร์12นะครับลูกแหนี่นะครับ ลูกแหผมสิใส่เบอร์12นะครับนี่ตัวนี้นะครับ ใส่อยู่ที่เบอร์12เอาเริ่มกันเลยนะครับเทียบแบบใดนะครับตอนแรกนะครับขั้นตอนแรกเขาก็ มัดก่อนนะครับ หยัก นะครับ มัด อันนี้ก่อนนะครับ กิมนะครับกิมลืมบอกนะครับ สำหรับชุนนะภาษากลางสีเอิ้นว่าชุน แต่ผมสิเอิ้นกิมได้เนาะใส่เบอร์1นะครับกิมได้ใส่เบอร์1ได้พี่น้องมันจังอันใหญ่ มันจังสิบ่ได้เข้า กิมดุนะครับเอาเบอร์1อันเดียวนะครับตลอดเรียบ บ่ต้องเข้าดุนะครับบ่ต้องใส่ดุ สำหรับ ได้นะครับได้มาสู้นะครับได้มาสู้แหมาต่อมาติดลูกนะครับใส่ลังในหล่อนลังหกนะครับเอาในหล่อนลังหกเด้อพี่น้อง ใส่ในหล่อนลังหก มัดไว้เลยนะครับ นี่ครับ ตาแรกนะครับตาแรกเขามัดไว้ก่อนนะครับ ธรรมดานี้นะครับ บ่ต้องเกี่ยวเก้านะครับเฮ็ดเกี่ยวเก้าสิมันปวดแขนเสียเวลานะครับเอาแบบนี้เลยนะครับสอดทั้งใต้นะครับสอดทั้งใต้แล้วมาผ่ากลางนะครับ ผ่ากลางที่เหลือเขาดันเอาไตบ่วงนะครับใต้นี่นะครับ สอดเลยนะครับมือทางซ้ายนี่ โป้มือหยิบไว้นะครับหยิบไว้โอเคเรียบร้อยนะครับมัดอยู่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ เอามาเลยนะครับ ติดลูกนะครับ จงแหวนหนึ่งนะครับจงแหวนหนึ่งก่อนนะครับ มันสิมีอยู่สองวิธีนะครับสองวิธี ติดลูก วิธีแรกคือล็อกนะครับ ล็อกนี่ล็อกแบบนี้นะครับล็อกลูกแหนะครับล็อกลูกแหสูดขึ้นไปนะครับ กะว่าให้มันยาวก็ได้สู้นะครับได้สู้แหผมสิเอิ้นคำว่าสู้นะครับภาษาอีสาน คำว่าสู้หรือติดเวลาติดลูกได้ในร่อนติดลูกนี่เขาต้องเอายาวก็ ทั้งเทิงนะครับทั้งเทิงนี่ มันสิอยู่3เส้นหาเนาะนะครับ3เส้นหาเขา อันนี้เส้นน้อยๆนะครับ เราต้องเอายาวก็น้อยนึงนะครับยาวก็น้อยนึง ล็อกไว้นะครับ อันนี้วิธีนี้เป็นวิธีล็อกนะครับ ตาแรก เขาล็อกไว้ก่อนนะครับนี่นะครับจับไว้ แล้วก็มา จับเอามือ ทางซ้ายเขา หยิบไว้นะครับหยิบไว้แล้วก็สอด ไต้นะครับสอดไต้แล้วก็มาผ่ากลางผ่ากลางแล้วก็สอดลงนี่นะครับ เอากีบได้สอดใส่ได้ในร่อนทั้งไตเอาลงไตเลยนะครับ แล้วก็ดึงนะครับดึงอยู่นะครับ นี่คือวิแล้วก็ นับลูกนอนสามนะครับ มันจะเป็นจังซี่นะครับเบิ่งคักๆนะครับ นี่นะครับ1 2 3นอน3ลูกที่4ตักนะครับ นี่นะครับ1 2 3ลูกที่4ตักนะครับ ก็กีมได้สอดไปในหู้นะครับ สอดเข้าไปนะครับเรากีมเห็นแหลมๆนะครับ แล้วก็ ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ปล่อย เส้นนี้ขึ้นมา แล้วก็จับเส้นนี้ไว้ เห็นแบบนี้นะครับมันทอกัน แล้วก็ล็อกไว้นะครับล็อกอันนี้คือวิธีล็อกนะครับ แต่ผม สูตรน้ำไหลนะครับผมสิบ่ล็อกนะครับเพราะว่า เฮาหว่านแหน้ำแดงหว่านแหน้ำไหลนี่ ตีนเผานะครับมันสิขาดนะครับมันสิขาด ปีหนึ่งได้เปลี่ยนเที่ยหนึ่งหรือสองเที่ยนะครับถ้าเฮาหว่านดุนะครับ ปีหนึ่งนี่สิได้ตัดออกเปลี่ยนใหม่นะครับส่วนเทิงนี่บ่ได้ตัดนะครับส่วนเทิงนี่เอาไว้คือเก่าเฮาก็สิเปลี่ยนเนื้อแห ท่อนล่างนะครับ มันสิเป็น ไว้นะครับมันสิเป็นการเวลาเฮาตัดลูกตัดหยังมันสิคาล็อกมันสิตัดลำบากนะครับ อันนี้คือล็อกสำหรับผู้สิมักล็อกนะครับแต่ผมสิใช้วิธีบ่ล็อกนะครับ มันสิเป็นแบบใดนะครับเบิ่งเลยนะครับนี่ นอน3นะครับ1 2 3นี่เอาเบิ่งเขาก็ ตรงนี้นะครับเอาตัดเอาอันที่4นะครับผมสิบ่ล็อกนะครับวิธีที่ผมเฮ็ดนี่ผมสิบ่ล็อก นะครับโอ้ลืมยักนะครับลืมยักอันนี้ ยักก่อนนะครับ ยักก่อนนะครับ ครับนี่นะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ ผมวิธีของผมสิบ่ล็อกนะครับ สิบ่ล็อกคือ เกาะด้ายขึ้นมาจากลูกแหแล้วสอดเลยครับ สอดใส่ ตีนแห นี่ตีนแหตัวนี้สอดขึ้นไปเลยนะครับ แล้วก็ดึงนะครับ ดึง นี่ครับมันก็สิตรงนะครับหักลงมาแล้วก็ล็อกไว้จับไว้ นี่ครับนี่นะครับ ผ่ากลางผ่ากลาง แล้วก็สอดลง มันก็สิล็อกได้คือกันกับเกี่ยวเก้านะครับ นี่ครับนับมานะครับ 1 2 3 4ตัวที่4บางหม่องเขาเอิ้นว่าตั้ง1นอน2นะครับแต่ผมสิเอิ้นนอน3นะครับนับ3ลูกล็อกขึ้นไปนะครับนี่ ลงมานะครับล็อก เฮ็ดซ่าๆนะครับเฮ็ดซ่าๆให้พี่น้องเบิ่งนะครับ แล้วสภากลาง แล้วก็ถอด ล็อกนะครับ ครับสำหรับการ ติดลูกแหนะครับติดลูกแหหรือว่าสู้ลูกนะครับภาษาอีสานเพิ่นสิเอิ้นว่าสู้ลูกเนาะ พยายามนะครับจะพยายามอย่าให้ลูกมันบิดนะครับ ลูกมันบิดติเป็นแบบใดนะครับ ผมสิบอกผมสิเฮ็ดให้เบิ่งนะครับลูกมันบิดบางคน ตั้ง1นอน2อันนี้นอน3นะครับลูกเฮ็ดให้มันตั้งไปนำกันนะครับนี่นะครับให้มันตั้งไปนำกันนอนไปนำกันนะครับนี่ ลูกแหมันสิเป็นลักษณะนี้นะครับ นอนนำกันตั้งนำกันนะครับ บางคน ก็สิเอา มาจับจังซี่ลูกมันสิบิดนะครับ จับจังซี่ลูกสิบิดนะครับนี่เฮาอย่าเอาแบบนี้นะครับ เฮาต้องเฮ็ดให้มันตั้ง แล้วนะครับ ลูกมันตั้งเฮาดึงมา ดึงพอตึงมือดึงมาแล้วมันตั้งเป็นไล่เดียวกันนะครับนี่ เป็นไล่เดียวกัน เราจะเอาด้ายสอดเข้าไปนะครับ เป็นไล่เดียวกันแล้วนะครับ เสียบไตนะครับ สอดไตเสียบเทิงนะครับนี่เข้ามาแล้วก็ ลง อ้อมข้าง ผ่ากลาง ผ่ากลางแล้ว เสียบล่างนะครับเสียบล่างดึงนะครับล็อกอยู่ดึงอยู่นะครับ ถ้ามันตรงลักษณะนี้นะครับ ถ้ามันตรงกับ ห้อยจอดลูกแหนะครับห้อยจอดลูกแหเฮาหมุนลงนะครับหมุนลง ครับหมุนลงเสียบ เทิงนะครับ แบบนี้นะครับ ลูกแหเฮาสิบ่บิดนะครับ ลูกแหเฮาสิบ่บิดแล้วก็บ่ต้องเสียเวลาไปนับ1 2 3ยากนะครับดึงนะครับดึงให้ตรงนะครับ ดึงให้ตรงแล้วก็ นี่นะครับตรงแล้ว ก็เว้นนะครับเว้นตั้งเว้นกันเอาเลยนะครับ แหย่ใต้เสียบเทิง ดึงลงมา อ้อมข้าง ผ่ากลาง เสียบล่างนะครับ ดึง นี่นะครับแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับ แหย่ใต้เสียบเทิง ดึงลงมา อ้อมข้าง ผ่ากลาง เสียบล่าง ดึงนะครับ ได้ ครับ นี่นะครับลูกแหเฮาสิบ่บิดนะครับลูกแหเฮาสิบ่บิด มันสิเป็นระนาบเดียวกันนั่นนะครับเลี้ยวเบิ่งข้างใต้นะครับ มันสิเป็น เรียงระนาบไปเดียวกันนะครับ เห็นมาบิดลงไปนะครับ แหย่ใต้เสียบเทิง ดึงลงมาอ้อมข้าง ผ่ากลาง เสียบใต้นะครับ โอเคนี่นะครับ แหย่ล่างแหย่ล่างเสียบเทิง หักลงมา อ้อมข้าง ผ่ากลาง เสียบล่าง นะครับ ล็อกนะครับ แหย่ล่าง เสียบเทิง ดึงหักคอลงมา อ้อมข้าง ผ่ากลาง เสียบล่างล็อกนะครับ หมุนลง แหย่ล่าง เสียบเทิง หักคอลงมา อ้อมข้าง ข้างแล้ว ผ่ากลาง เสียบล่าง ล็อกนะครับนี่นะครับ เฮ็ดแล้วแล้วนะครับลูกแหนะครับลูกแหมันสิแล่นได้นะครับลูกแหนี่นะครับ ลูกแหมันสิแล่นได้ เป็นแบบนี้มันสิแล่นได้นะครับสิแล่นได้ ลูกแหสิแล่นได้แต่ว่าเทิงๆสิล็อกไว้นะครับตัวนี้แล่นบ่ได้นะครับตัวนี้บ่สามารถแล่นได้แล่นได้แต่ลูกแหนะครับ ลูกแหสิแล่นเป็นอิสระนะครับ สิไปแบบนี้นะครับ เฮ็ดไปจนตลอดนะครับจนสุดนะครับ เฮ็ดแล้วนะครับ มื้ออื่นนะครับแล้ว มื้ออื่นแล้วก็สิ พาพี่พาน้อง มาดามนะครับดามแห ดามบางคนก็สิเอิ้นบ่านะภาษาไทยภาษากลางเอิ้นบ่านะครับนับจากนี้ขึ้นไปนะครับเฮ็ดวางบ่าจากตานะครับ เอา ไอ้เฮ็ดเผานะครับขึ้นไปนี่ลึกเผานี่ลึกจากตาวางบ่า บ่านี่สิอยู่ระหว่างนี้นะครับ ระหว่างบ่าจากตานะครับ ระหว่างบ่านะครับระหว่างบ่าจากตานะครับระหว่างบ่า สิใส่จากตาจากตาเดี๋ยวผมสิมาแนะนำวิธี เอาจากบ่าลงมาหาตาแหใส่จากตานะครับ ผมสิมาแนะนำอีกเป็นขั้นตอนต่อไปเป็นคลิปต่อไปนะครับ ฝากพี่ฝากน้อง FC ช่องผู้บ่าวต๊ำอิด กดติดตาม คลิปกดกระดิ่งนะครับเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆนะครับ การเฮ็ดแหนะครับ บ่แม่นแต่เพียงเฮ็ดแหอย่างเดียวเด้อพี่น้อง การหาอยู่หากินนะครับตกปลานะครับตกปลาก็สิพาไปช่วงนี้ เฮ็ดแหเพิ่นก่อนนะครับเฮ็ดแหตามสั่งเพิ่นก่อน ลูกค้าสั่งมาก็บ่หลายดอกครับผมสิรับออเดอร์บ่หลายนะครับเอาตามกำลังเจ้าของเฮ็ดได้สิบ่รับออเดอร์มั่วๆนะครับ ลูกค้าสั่ง มาก็เฮ็ด ลูกค้าเลาะบ้านนะครับบ่ส่วนมากสิบ่มีทางไกลนะครับ เลาะนำบ้านนะครับเพิ่นสั่งเฮ็ดแหน้ำแดงให้แหน่นะครับว่าต๊ำอิดเฮ็ดแหน้ำแดงให้หว่านแหน่ คือหว่านของดีแท้นะครับหว่านของหว่านหมานแท้ เฮ็ดให้ผมก็เฮ็ดให้ได้นะครับช่วงมีเวลานะครับช่วงนี้บ่ได้ไปเฮ็ดงาน ช่วงข้าวเขียวนะครับช่วงหยุดช่วงวันหยุดเฮ็ด สิบ่รับเป็นเยอะๆนะครับ สิบ่รับหลาย นี่นะครับ ไปนำเฮ็ดตามไปนะครับตามไปนำนะครับ พยายามอย่าเฮ็ดให้ลูกมันบิดนะครับเฮ็ดให้มันตรง เฮ็ดให้ลูกมันตรงนี่นะครับ ให้มันตรง ลงมา มือซ้ายหยิบไว้นะครับมือซ้าย หยิบไว้ นะครับ เพื่อที่ตรงกันเป๊ะเลยนะครับตรงเป๊ะเลยนะครับตรงกันเป๊ะเลย นะครับนี่ ตรงกันลูกแหสิบ่บิดนะครับพยายามนะครับพยายามอย่าให้ลูกแหบิดถ้าเฮาเฮ็ดจังซี่นะครับลูกแหสิบิดนะครับลูกแหสิบิด เราต้องเฮ็ดมันตรงเฮ็ดจังซี่บิดแน่นอนเฮ็ดจังซี่ก็บิดนะครับบิด เราต้องเฮ็ดให้มันตรง แหเก้าศอกนะครับแหเก้าศอกนี่สิใส่นอนซีเด้อพี่น้องแหเก้าศอก แหเก้าศอกใส่นอนซี นอนซีเป็นหยังคือนอนซี ลูกเบอร์12นอนซีนะครับลูกเบอร์12นอนซี นอนซี1 2 3 4เข้ามาจับลูกที่หานะครับ การขึ้นแหลูกแหเก้าศอกนะครับเฮาเฮ็ดให้มันตรงจังซี่แล้วก็มา เฮ็ดใส่แบบนี้นะครับลูกบ่บิดครับลูกบ่บิดแน่นอนครับเฮ็ดแบบนี้ลูกสิบ่บิดนะครับ ลูกก็สิได้อยู่5 โลคือกันนะครับ5 โล แต่ว่าตามปกติ12 ศอกผมสิเฮ็ดหว่านเองผมสิอยู่ที่6 โลเด้อพี่น้องถ้าผมเฮ็ดหว่านเอง สิเฮ็ดอยู่ที่6 โลแต่อันนี้ลูกค้าเพิ่นบอกให้เฮ็ดเอา5 โลแต่ว่า12 ศอกนะครับ5 โล12 ศอก ต่ำกว่านี้บ่ได้นะครับต่ำกว่านี้บ่หมานปลานะครับต่ำกว่า5 โลบ่หมานปลา แห12 ศอกถ้าต่ำกว่า15ต่ำกว่า5 โลนี่ สิบ่ทันปลา ต้อง5 โลขึ้นนะครับ ตามผมเฮ็ดสูตรผมนี่สิอยู่ที่6 โลนะครับ6 โล6 โลเฮ็ดแบบใดนะครับเฮ็ดแบบนี้แหละครับใส่ลูกเบอร์12แต่ว่าเราเพิ่มลูกขึ้น นะครับ6 โล ลูก6 โลนี่ก็คือ นอน3เว้น นอน3แล้วก็นอน4นอน3นอน4นอน3นอน4เว้นไปจังซี่นะครับ เว้นตานะครับ นอน3แล้วก็นอน4นอน3นอน4นอน3นอน4สลับกันไปนะครับจนสุดนะครับมันจะได้ลูก6 โลนะครับ มันสิมีสูตรมีแต่งเฮาสามารถปรับแต่งได้ครับบ่สิบ่มีสูตรตายตัวนะครับการเฮ็ดแห สานแหนี่สิบ่มีสูตรตายตัวเฮาปรับได้แต่งได้นะครับแต่งเข้ากับหน้างานนะครับ แต่งเข้ากับ หมายที่เฮาสิไปเฮ็ดไปหว่านนะครับ มันเหมาะแบบใดนะครับการหว่านแหเฮาแต่งเอานะครับ ลูกแหคือกันจอมแหคือกันนะครับจอมแหบางคนก็ว่าสูตรเท่านั้นสูตรเท่านี้นะครับมันบ่มีสูตรตายตัวนะครับเฮาปรับแต่งเอานะครับ ปรับแต่งเอาหม้องใดมันเหมาะสมนะครับ จังเอาแหผมน้ำไหลไปหว่านแหบ่นิ่งนะครับสิบ่ได้ปลาใหญ่นะครับขาดเบิดนะครับขาดเบิดเลยนะครับ สิไปหว่านเอาปลาใหญ่นี่บ่ได้นะครับ มันสิขาด เนี่ยมันหน่อยนะครับเนี่ยมันหน่อย เนี่ยหน่อยแล้วก็สิเฮ็ดให้บ่อยู่ปลานะครับปลาใหญ่สิบ่อยู่นะครับ มันสิมีข้อดีและข้อเสียนะครับแหเนื้อหน่อย ถ้าเฮาไปหว่าน บ่อปลาน้ำนิ่ง เดี๋ยวไปเจอปลาใหญ่ปลาคอใหญ่จังซี่นะครับปลานิลตัวใหญ่ๆจังซี่นะครับสิบ่อยู่นะครับสิขาด เพราะเนื้อมันหน่อย ถ้าเฮ็ดเนี่ยแหน้ำนิ่งสิต้องเฮ็ดเนี่ยหลายนะครับอาศัย พันปลาให้มันอยู่ปลานะครับ มันจะมีข้อดีและข้อเสียคือกันนะครับ ถ้าแหเนี่ยหลายๆเอามาว่านน้ำไหลน้ำแดงนะครับสิบ่หมานนะครับ แหลงบ่ทันปลา นั่นคือเหตุผลนะครับ สิบ่มีสูตรตายตัวนะครับสำหรับแห อาจารย์ใดที่เปิดเข้ามาเบิ่งนะครับ ผมก็ขอคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับสำหรับผมได้อธิบายในคลิปนี้นะครับว่าถูกผิดประการใดนะครับผมขอแนะนำเพิ่มเติมสำหรับ อาจารย์แหทุกท่านนะครับ สำหรับท่านใดที่สิเอาไปประยุกต์ใช้กับของเจ้าของนะครับก็ ลองเอาไปประยุกต์ใช้เบิ่งนะครับ ผมบ่หวงวิชานะครับ เอาไปประยุกต์ใช้เบิ่งนะครับ สูตรของผู้บ่าวต๊ำอิดเป็นแบบใดนะครับถ้ามีสูตรใดดีๆนะครับมาแนะนำกัน แลกเปลี่ยน กันนะครับ ถ้าสิเอาหนักก็นี่นะครับถ้าเอาหนักก็นี่ก็คือ3นอน3นอน4สลับกันไปนอน3นอน4สลับกันไปหรือว่านอน4เลยก็ได้ครับ นอน4คือ9ศอกก็ได้ ถ้ากำลังมีนะครับถ้ากำลังมีเพียงพอที่สิหว่านให้มันแตกได้นะครับ เพิ่มเป็น6โลกว่า7โลนะครับ รับรองหว่านได้2เที่ยนั่งเบิ่งหมู่นะครับ มันหนักหว่านบ่ไหวนะครับ แต่ก็ได้หอบแหไม้ผมพาให้ไหมนะครับ รถแหลงให้แน่หัวหน้าตัวนั้น <laughs> นะครับเป็นแบบนั้นนะครับ เฮ็ดใหญ่ๆหนักๆแล้วหว่านบ่ได้นะครับ เฮ็ดตามกำลังเจ้าของนะครับ ตามกำลังเจ้าของ นี่จังแหพื้นนี่นะครับแหพื้นนี่ พี่น้องนี่แหพื้นนี่ แหพื้นนี่4เส้นเอ็นเบอร์25นะครับ35หลักนะครับนี่35เสาบางๆเนี่ยหน่อยๆนะครับบ่ทันได้มัดเผานะครับ สู้แล้วเมื่อคืนนี้นะครับ แหพื้นนี่12ศอกนะครับอันนี้12ศอก4เส้นคือกันนะครับ ลูก5โลครึ่งนะครับ5โลครึ่ง อันนี้สิอยู่ที่5โล2ขีดนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าผมเฮ็ดเองนี่สิอยู่ที่6โลนะครับ เป็นหยังคือได้6โลเพราะว่าเนี่ยเอ็น3เส้นหามันสิถี่กว่า4เส้นนะครับ เปอร์เซ็นต์ลงทันปลาหน่อยกว่ากัน บางคนก็มักเอ็นเบอร์20นะครับเอ็นเบอร์20นี่หมานปลานะครับผมแนะนำให้ใส่เอ็นเบอร์20เด้อถ้า3เส้น3เส้น5นะครับ ของผมนี่สิใส่เบอร์เอ็นเบอร์20นะครับ3เส้น5 3เส้น3เส้น5เอ็นเบอร์20 4เส้นผมก็ใส่นะครับเอ็นเบอร์20เอ็นเบอร์20ใส่เฮ็ดใส่นะครับปีหนึ่ง2ปีเอาถิ่มนะครับ2ปีเปลี่ยน เอ็นเบอร์20มันสิเป็นแห บางแต่ว่าหมานปลานะครับหมานแท้ นะครับ นี่ครับเอาพี่น้องยังงงบ่ครับนี่ ยังงงยังเข้าใจบ่นะครับ วิธีสู้ลูกแหติดลูกแหนะครับสิเฮ็ดแบบใดนะครับ ถ้าบ่เข้าใจเพิ่มเติมนะครับคอมเมนต์ใต้โพสต์มาปรึกษากับผมได้นะครับผมพร้อมให้คำแนะนำนะครับ ทุกขั้นตอนนะครับในการ ต่อแห เอ็นนะครับทุกขั้นตอน ปรึกษาผมได้ผมบ่หวงวิชานะครับ สามารถปรึกษาได้ คอมเมนต์ใต้โพสต์มาไว้ฝากไว้นะครับ ครับสำหรับ ต่อจากเฮาต่อสู้แหแล้วจนสุดแล้วเนาะบัดนี้มันก็สิเหลือ มันสิเหลือ ลูกแหมันสิเหลือวันเถาะบัดนี้เฮาก็มาตัดลูกแห ตัดลูกแหออก ตัดออกทางนี้เฮาสิจงไว้อันนึง ทางนี้เฮาก็ตัดออกนับมา2ลูกเนาะนี่2ลูกเฮาเอาครีมขาบไว้ ครีมขาบต้องมีครีมเด้อพี่น้องต้องมีครีม ขาบแล้วก็ เบ็ด บิดออกแบบนี้นะครับมันก็สิหลุด เอาส่วนที่เหลือมาคล้องไว้ คล้องแบบนี้ แล้วก็ขาบเข้าไปให้มันอยู่ในสภาพเก่า ในตำแหน่งเดิม เอาเข้าไปแล้วพยายาม เบิ่งหม่องนี้นะครับอย่าให้มันอ้าถ้ามันอ้าแบบนี้ เราต้องคีบ ให้มันชิดมิดชิด เฮ็ดให้มันมิดชิดนะครับ ถ้ามันอ้าแล้ว แหเนื้อแหสิเข้าไปอยู่ในลูกแหเฮามันสิเฮ็ดให้ แหเฮาขาดเขาเอิ้นว่าลูกแหมันสิกินด่างนะครับลูกแหกินด่างเฮาต้องเฮ็ดให้มันมิดชิด มิดชิด เฮ็ดไว้ ถ้าไว้เพื่อความมั่นใจ โอเค นี่ลักษณะนี้นะครับนี่ลักษณะนี้ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้ว ผมจะมาอธิบายขั้นตอนสุดท้าย คือผมบอกให้ฟังนะครับ เป็นตัวเลยนะ คือบอกฟังว่าแหพื้นนี่แห12ศอกครับแหพื้นนี่ แหพื้นนี่สิเป็นแห12ศอก ลูก5กิโล ครับลูกสิได้5กิโล2ขีด นี่นะครับ แหพื้นนี่สิเป็นแห12ศอกแต่ว่าเราสามารถเฮ็ดแห9ศอกได้นะครับ แห9ศอกคือเราตัดท่อนนี้บ่ต้องเอาท่อนสุดท้าย เอาท่อนนี้เราสามารถติดลูกท่อนนี้เลยติดลูกท่อนนี้สิเป็นแห9ศอก ลูก เขากำหนดได้นะครับ5โล6โลเขากำหนดได้ คือผมบอกต้นคิดนะครับบอกต้นคิดถ้าอยากได้ลูกหนักเอาเบอร์หนึ่งมาใส่ หนึ่ง สู้แหเอา นอน3นอน4สลับนอน3นอน4สลับมันก็สิได้ ลูกแห5โลนะครับแต่ว่าสำหรับ12ศอกนี่ถ้าอยากได้ลูก6โล นอน3นอน4นอน3นอน4สลับกันไปนะครับถ้าอยากได้ฮอด7โลก็คือเอาลูกเบอร์หนึ่งมาใส่ โอเคนะครับเข้าใจตามนี้นะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับสิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามของช่องของตัวตำบิดไว้ส่ำนี้สักวันนะครับขอสวัสดีครับ โอเคครับ